พระพุทธองค์ทรงสอนไว้นะครับว่านัตถิโลเกอนินทิโต คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลก เหตุนี้แหละบุรพาจารย์ ท่านก็สอนผ่านบทกวีว่า ถ้าหมาหมีมีเขาเต่ามีหนวด เหี้ยตะกวดมีงาผิดราศี ถ้าควันไม่ปรากฏแห่งอัคคี มนุษย์นี้คงจะพ้นคนนินทา หลวงพ่อพุทธทาสท่านก็สอนเอาไว้นะครับ ใครว่าเรา ถ้ามันเป็นเรื่องไม่จริง ก็ไม่ต้องไปโกรธเขา เพราะว่ามันไม่จริง แต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริง ก็ยิ่งไม่ต้องไปโกรธเขา เพราะมันเป็นเรื่องจริง ดังนั้น เขาว่าเราเราอย่าโกรธลงโทษเขา ในเมื่อเราไม่เป็นเช่นเขาว่า หากเราเป็นจริงจังดังวาจา เหมือนเขาว่าอย่าโกรธเขาเราเป็นจริง ทำใจให้ได้อย่างนี้ ก็จบครับ